ค่า MVRV ยังไม่แตะเส้นเตือน แบบนี้ Bitcoin ยังพอมีแรงขึ้นได้อีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่า เครือข่าย บี เอส ซี ยังคงนำในการใช้งานทั่วทั้งวงการ ส่วน Wolf of Wall Street เหรียญ ดับเบิลยู พุ่งทะลุมูลค่าตลาด ห้าสิบสองจุดหนึ่ง ล้านดอลลาร์ เมื่อความเป็นอิสระของ Fed กลายเป็นเครื่องมือทางการเมือง พาวเวลจะยืนหยัดได้อีกนานแค่ไหน ค่า อี ที เอช ต่อ บี ที ซี พุ่งแรง หุ้น crypto ทะยาน อย่างนี้เรียกว่าความเชื่อมั่นไม่ใช่กระแสถูกหรือเปล่า ขณะที่ Trump หนุนเต็มตัว อังกฤษกลับสั่งแบน การบริจาคด้วย crypto เริ่มลุกลามถึงการเมืองแล้ว crypto ทะลวงเข้าสู่สนามเลือกตั้ง การออกกฎหมายทั่วโลกเริ่มเข้าสู่พื้นที่อ่อนไหว ตอนนั้นขาย bitcoin ทิ้ง สองแสน เหรียญ ตอนนี้บัลแกเรียคงเสียดายสุดๆ ฝ่ายอนุรักษ์นิยมยังเชื่อมั่นในทองคำ ส่วนกลุ่มคนรุ่นใหม่ตะโกนบอกให้ซื้อ bitcoin อะไรกันแน่ที่เป็นทองคำแท้ รู้ข่าวสาร crypto ก่อนใครผ่านช่องทางออนไลน์ต่างๆของ บี ที วี และมาพูดคุยแลกเปลี่ยนความรู้กันได้ที่ Line Open Chat BTV Thailand วันพฤหัสที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องภาษาไทยของ Bitcoin ที วี crypto รายวันกับดัชชี่ผู้ดำเนินรายการในวันนี้ค่ะ วันนี้เรามาดูข่าวสารตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาในวงการ crypto กันค่ะ ดัชนีราคาผู้ผลิต พี พี ไอ ของสหรัฐประจำเดือนมิถุนายนได้เพิ่มขึ้น สองจุดสามเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปีก่อนค่ะ ซึ่งต่ำกว่าที่คาดการไว้ที่ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ และไม่มีการเปลี่ยนแปลงเมื่อเทียบกับเดือนก่อนหน้า ตลาดแปลผลอย่างรวดเร็วค่ะ ว่านี่อาจจะเป็นสัญญาณของเงินเฟ้อที่เริ่มชะลอตัว ซึ่งอาจเปิดทางให้กับ Fed ปรับลดอัตราดอกเบี้ย Bitcoin ก็ได้ตอบสนองในทันที โดยพุ่งทะลุระดับ หนึ่งแสนสองหมื่น ขึ้นไปแตะจุดสูงสุดใหม่ในระยะสั้นค่ะ แต่อารมณ์ของตลาดก็เปลี่ยนเร็ว เมื่อเผชิญกับแรงกดดันด้านกฎระเบียบ ร่างกฎหมายกำกับดูแล crypto ในสภาผู้แทนราษฎรของสหรัฐ ถูกชะลอในการลงมติในรอบที่สอง เนื่องจากมีการเสนอแก้ไขเพิ่มเติมให้รวมการแบนสกุลเงินดิจิทัลของธนาคารกลางหรือ ซี บี ดี ซี เอส จากการถกเถียงดังกล่าวค่ะ ทำให้กระบวนการทางกฎหมายหยุดชะงัก และมีความเชื่อมั่นในตลาดก็หด และความเชื่อมั่นในตลาดก็หดตัวทันทีค่ะ ในขณะเดียวกันโลกการเงินแบบดั้งเดิมก็เริ่มเคลื่อนไหว โดย ซี อี โอ ของ Bank of America ได้ออกมาเปิดเผยว่า ธนาคารกำลังเตรียมออก Stablecoin ของตนเองค่ะ ในขณะที่ Morgan Stanley ก็ได้เปิดเผยเช่นกันว่ากำลังสำรวจการใช้งาน Stablecoin สำหรับลูกค้า ฟังดูเหมือนว่า Wall Street กำลังเอาจริง แต่หากยังไม่มีกรอบกฎหมายที่ชัดเจน แผนเหล่านี้ก็ยังไม่สามารถเดินหน้าได้อย่างมีประสิทธิภาพ แล้วด้านการเคลื่อนไหวของราคา bitcoin ที่เคยทะลุแนวต้านสำคัญขึ้นไปได้ชั่วครู่ ก่อนจะอ่อนตัวลงมาเคลื่อนไหวบริเวณ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน ทางเทคนิคแล้วระดับ หนึ่งแสนสองหมื่น ดอลลาร์ กลายเป็นแนวต้านแข็งแกร่งค่ะ หากไม่มีสนับสนุนจากนโยบายที่ชัดเจน ก็คาดว่าในระยะสั้น Bitcoin จะเคลื่อนไหวในกรอบ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน ถึง หนึ่งแสนสองหมื่นหนึ่งพัน ดอลลาร์ต่อไป กลางเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา ดัชนี MVRV สำหรับผู้ถือระยะสั้นของ Bitcoin ซึ่งถือเป็นหนึ่งในตัวชี้วัดตลาดที่สำคัญ อยู่ที่ระดับประมาณ หนึ่งจุดหนึ่งห้า ค่ะ ซึ่งยังห่างจากระดับ หนึ่งจุดสามห้า ที่ในอดีตเคยเป็นสัญญาณเริ่มต้นของแรงขายขนาดใหญ่ หรือพูดง่ายๆก็คือนักเก็งกำไรระยะสั้น ยังไม่ได้กำไรเยอะถึงขนาดที่จะรีบเทขายออกมาค่ะ MVRV หรือ Market Value to Realized Value สำหรับผู้ถือในระยะสั้นคือการวัดค่าว่ากระเป๋าเงินที่ถือ บี ที ซี ไม่เกิน หนึ่งร้อยห้าสิบห้า วันนั้น มีกำไรอยู่เท่าไหร่ โดยเฉลี่ยในตอนนี้ค่ะอยู่ที่ประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ในรอบก่อนนั้นมักจะเริ่มมีแรงขายหนักเมื่อกำไรทะลุ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป ดังนั้นอย่าเพิ่งตกใจไปกับราคาที่ดูเหมือนจะสูงในวันนี้ค่ะ จุดสูงสุดของรอบนี้อาจจะยังมาไม่ถึงด้วยซ้ำ โดยประเด็นสำคัญคือเมื่อวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคมค่ะ ต้นทุนเฉลี่ยของผู้ถือระยะสั้นเพิ่งทะลุ หนึ่งแสน ดอลลาร์เป็นครั้งแรก และตอนนี้ก็อยู่ที่ราวๆ หนึ่งแสนสองพัน ดอลลาร์ นั่นหมายความว่าราคาในปัจจุบันที่ประมาณ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ดอลลาร์นั้นเพิ่งเริ่มทำกำไรจริงๆ และสำหรับหลายคนยังไม่มีแรงกดดันให้ขาย ในระยะสั้นนั่นแปลว่า Bitcoin ยังมีโอกาสปรับขึ้นได้อีกประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ถ้ารวมปัจจัยพื้นฐานที่ยังแข็งแกร่งเข้าไปด้วย ไม่ว่าจะเป็นกระแสเงินทุนที่ไหลเข้า อี ที เอฟ กิจกรรมบนเครือข่ายที่เพิ่มขึ้น และความผันผวนที่ลดลง การที่ บี ที ซี จะพุ่งแตะ หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน ดอลลาร์ ถึง หนึ่งแสนสี่หมื่น ดอลลาร์ ภายในไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้าก็อาจจะไม่ใช่เรื่องเกินจริงค่ะ สรุปสั้นๆเลยก็คือ MVRV ก็เปรียบเสมือนกับเข็มทิศสำหรับจับจังหวะจุดสูงสุดของตลาด และอย่าเพิ่งมัวแต่มองภาพกราฟราคาค่ะ ให้ลองดูว่าผู้คนได้กำไรกันมากแค่ไหน นั่นแหละค่ะคือสัญญาณที่แท้จริง ล่าสุดมูลค่ารวมที่ถูกล็อกไว้ในโลกของ DeFi หรือ ที วี แอล ได้พุ่งแตะ หนึ่งร้อยสามสิบสองจุดเจ็ด พันล้านดอลลาร์ค่ะ ที่เพิ่มขึ้นถึง สองจุดห้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ภายในวันเดียว และเดือนที่ผ่านมาเงินทุนกว่า สามสิบ พันล้านดอลลาร์ได้ไหลกลับเข้ามาในระบบค่ะ ทำให้ ที วี แอล กลับมาอยู่ในระดับสูง ใกล้เคียงกับช่วงปลายปีที่แล้ว และในบรรดาเครือข่ายทั้งหมดของ บี เอส ซี หรือ Binance Smart Chain ก็โดดเด่นขึ้นมาอีกครั้งค่ะ โดยทำธุรกรรมได้ถึง สองจุดสามหก ล้านรายการภายในวันเดียว อยู่ในอันดับที่สอง รองจาก Ethereum เท่านั้นค่ะ และระบบนิเวศของ บี เอส ซี ก็กำลังร้อนแรงขึ้นอย่างชัดเจน โดยปัจจุบันมีเม็ดเงินถูกล็อกไว้กว่า สิบเอ็ดจุดศูนย์ห้าห้า พันล้านดอลลาร์ค่ะ อยู่ในอันดับที่สี่ ในบรรดาบล็อกเชนสาธารณะ โดยได้เพิ่มขึ้น เก้าจุดศูนย์แปดเปอร์เซ็นต์ ภายใน สามสิบ วันที่ผ่านมา บ่งบอกได้ถึงกระแสเงินทุนที่ไหลเข้ามาอย่างต่อเนื่องค่ะ ในฐานะที่เป็นเครือข่ายยอดนิยมสำหรับเหรียญมีม บี เอส ซี กำลังได้รับอานิสงส์จากความต้องการสินทรัพย์ที่มีความผันผวนสูง ซึ่งก็เหมาะกับการเก็งกำไรในระยะสั้น ตัวอย่างที่เห็นได้ชัดเจนค่ะ คือโทเค็น W ที่เพิ่งเปิดตัวได้เพียงสัปดาห์เดียว แต่ราคาก็พุ่งขึ้นกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว และปัจจุบันโทเค็นนี้นำเสนอในฐานะของเครื่องจักร Arbitrage แบบกระจายศูนย์ หรือ Decentralized Arbitrage Engine ที่ไม่มีภาษีซื้อขาย หรือ Buy and Sell Tax สัญญาอัจฉริยะก็เปิดเผยต่อสาธารณะแบบเต็มรูปแบบค่ะ และผ่านการตรวจสอบเบื้องต้นโดยไม่พบปัญหาใดๆ ปัจจุบันราคาอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ห้าสอง ดอลลาร์ และมูลค่าตลาดก็อยู่ที่ ห้าสิบสองจุดหนึ่ง ล้านดอลลาร์ เมื่อภาค DeFi เริ่มฟื้นตัวอย่างมั่นคง และเฟดก็กำลังเข้าสู่ช่วงตัดสินใจเชิงนโยบายที่สำคัญ รวมถึงสภาพคล่องในตลาดบล็อกเชนก็มีแนวโน้มที่ดีขึ้น อาจปูทางให้เกิดขึ้นขาขึ้นรอบใหม่ สำหรับเครือข่ายชั้นนำและโทเค็นคุณภาพสูงก็ได้ค่ะ โปรดกดไลค์และกดติดตามค่ะ เพื่อรับข่าวสารล่าสุดในวงการ crypto บล็อกเชนและเหมืองขุดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมา และอย่าลืมกดกระดิ่งค่ะ เพื่อเข้าร่วมเป็นสมาชิกของ บี ที วี และรับเคล็ดลับความมั่งคั่งได้ตั้งแต่ทุกวันจันทร์จนถึงวันศุกร์เลยค่ะ Trump กับพาเวลได้เปิดศึกกันอีกรอบแล้วค่ะ โดยปีนี้ Trump ได้ออกมาเรียกร้องให้เฟดลดดอกเบี้ยแทบทุกเดือน แต่พาเวลก็ไม่เคยสนใจ พร้อมกับยืนยันหนักแน่นว่าเราทำหน้าที่กำหนดนโยบายไม่เล่นการเมือง ทำให้ Trump เกิดความไม่พอใจทันที และได้ตอบกลับว่าตอนเลือกตั้งปี สองพันยี่สิบ รีบลดดอกเบี้ยกันจัง แล้วทำไมตอนนี้ถึงเงียบหาย พร้อมยกข้อมูลว่าดอกเบี้ยสูงทำให้รัฐบาลกลางต้องจ่ายดอกเบี้ยเพิ่มอย่างมหาศาล ซึ่งเหมือนกับการเอาเงินภาษีประชาชนไปจ่ายค่าเช่าตึกให้กับเฟด แต่ฝั่งเฟดก็ไม่ยอมเช่นกันค่ะ โดยได้เผยในรายงานประชุมชัดเจนว่าอัตราเงินเฟ้อยังควบคุมไม่ได้ การรีบลดดอกเบี้ยในตอนนี้คือการสาดน้ำมันเข้ากองไฟ และพาเวลยังยืนยันเสียงแข็งค่ะว่า ผมเชื่อในข้อมูลไม่ใช่กระแสลมการเมือง และในวันนี้ก็ยังมีข่าวลืออีกค่ะว่าพาเวลอาจจะลาออก ศึกนี้ที่ดูเหมือนจะแค่ลดดอกเบี้ยหรือไม่ลดดอกเบี้ย อาจเป็นเวทีซ้อมรบของการเลือกตั้งครั้งใหญ่ แล้วในตอนสุดท้ายใครจะงัดไม้ตายออกมาก่อน
Powell, you mentioned fraud in an earlier answer. Are you saying you want to investigate the Fed chair for fraud related to this renovation?
Well, I think he's already under investigation. Uh, he spent uh, far more money than he was supposed to on rebuilding. I didn't see him as being the kind of guy that would you know, want to have parks, rooftop parks and everything else on top of buildings. But uh, who wants to spend that money for the Fed? The Fed is supposed to sit there and say where interest rates are going and a couple of other very easy things to do. And he spent two and a half billion dollars. I think he's, you know, I think he's got some problems.
Trump กล่าวหาว่าพาเวลปกปิดความจริงในการตอบคำถามต่อรัฐสภา โดยระบุว่าโครงการรีโนเวทสำนักงานใหญ่ของเฟดใช้งบถึง สองจุดห้า พันล้านดอลลาร์ ซึ่งเกินงบเดิมไปถึง สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ และยังมีองค์ประกอบความหรูหราเกินความจำเป็น โดยเขาวิจารณ์พาเวลว่าล่าช้า ไม่เด็ดขาด ทำให้สหรัฐสูญเสียเงินนับแสนล้านดอลลาร์ Trump ได้เรียกร้องให้รัฐสภาสอบสวน และเสนอให้ปลดพาเวลออกจากตำแหน่ง ด้านพาเวลก็ได้ชี้แจงว่าโครงการรีโนเวทเป็นเรื่องของความปลอดภัยและการปรับปรุงให้ทันสมัย และยังย้ำว่าการตัดสินใจด้านดอกเบี้ยจะไม่ถูกการเมืองแทรกแซง เขาจะดำรงตำแหน่งต่อไปจนถึงปี สองพั พันยี่สิบหก ผู้เชี่ยวชาญเตือนว่าการกดดันเฟดด้วยเหตุผลทางการเมือง อาจจะสร้างความปั่นป่วนต่อตลาด และเพิ่มความไม่แน่นอนทางเศรษฐกิจ
เหตุผลที่ Trump เร่งเร้าการลดดอกเบี้ยไม่ใช่แค่การกู้เศรษฐกิจอย่างผิวเผินค่ะ แต่นี่คือเกมแย่งชิงอำนาจและพื้นที่ในการควบคุมการเล่าเรื่องทางการเมือง ในสายตาของ Trump การลดดอกเบี้ยหมายถึงการดันตลาดหุ้นขึ้น บรรเทาหนี้รัฐบาล กระตุ้นกำลังซื้อ และเพิ่มความมั่นใจของผู้มีสิทธิเลือกตั้ง ทำให้มันกลายเป็นผลงานเชิงเศรษฐกิจค่ะ ที่ใช้หาเสียงได้ในทันที แต่แก่นลึกของปัญหาคือพาวเวลในฐานะของประธานเฟดถืออำนาจในการชี้ทิศทางอัตราดอกเบี้ยทั่วโลก เพียงแค่พูดคำเดียวตลาดหุ้นทั้งโลกก็สั่นสะเทือนได้ อำนาจนี้ใหญ่กว่าประธานาธิบดีซะอีกค่ะ และ Trump ก็ไม่อาจปล่อยให้ใครถืออำนาจนี้ได้เช่นกัน และยิ่งไม่ยอมให้คนนอกควบคุม เขาจึงกล่าวหาพาเวลว่าปิดบังงบประมาณ ปล่อยนโยบายล่าช้า และทั้งหมดนี้คือการกดดันค่ะ และพร้อมปูทางให้พาเวลกลายเป็นแพะรับบาปทางเศรษฐกิจ หรือพูดง่ายๆก็คือการบีบพาเวลนั่นแหละค่ะ ไม่ใช่แค่เรื่องของการเงินค่ะ แต่มันคือความท้าทายตรงๆ ต่อความเป็นอิสระของธนาคารกลางสหรัฐ และศึกนี้ที่ดูเหมือนจะแค่เรื่องดอกเบี้ย แท้จริงแล้วมันคือรอยปริที่ร้าวลึกในโครงสร้างทางอำนาจการเมืองของสหรัฐค่ะ เมื่อคืนที่ผ่านมาค่ะ ตลาดหุ้นสหรัฐแกว่งตัวเล็กน้อยก่อนที่จะปิดบวก ทำให้ NASDAQ ขยับขึ้นเล็กน้อย และทำสถิติสูงสุดใหม่อีกครั้งค่ะ ในขณะที่ Bitcoin ดูจะนิ่งๆไม่ไปไหน แต่ Ethereum กลับค่อยๆเร่งเครื่องแบบเงียบๆ โดย Arthur Hayes ค่ะ ผู้ก่อตั้ง BitMEX และ Cathie Wood แห่ง ARK Invest ต่างก็ออกโรงพร้อมกันว่า Ethereum ยังไปต่อได้อีกไกล แต่เบื้องหลังของ Ethereum Reserve Company ค่ะ ก็ไม่ธรรมดาเช่นกัน มีทั้งทอมลีและปีเตอร์ทิลสองนักการเงินระดับตำนานของ Wall Street หนุนหลัง ทำให้เงินทุนร้อนๆไหลเข้ามาเพียบ และหุ้นกลุ่ม crypto ก็ทะยานตาม โดย เอส บี ก็พุ่งแรงถึง ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ภายในวันเดียวค่ะ เอ็ม เอ็น อาร์ ก็กระโดดขึ้น สิบสองเปอร์เซ็นต์ ความร้อนแรงของตลาดในตอนนี้แทบจะลุกเป็นไฟเลยค่ะ
พร้อมกับการพุ่งขึ้นของราคา อี ที เอช อัตราแลกเปลี่ยน อี ที เอช ต่อ บี ที ซี ก็ขยับขึ้นแตะ ศูนย์จุดศูนย์สองแปดเจ็ด ภายในสัปดาห์เดียว โดยเพิ่มขึ้นถึง สิบเจ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ และในช่วง สาม เดือนหลังได้เพิ่มขึ้นรวมกว่า ห้าสิบจุดหนึ่งหนึ่งเปอร์เซ็นต์ โดยเฉพาะในช่วง สอง สัปดาห์ที่ผ่านมา อี ที เอฟ แบบ Spot ของ Ethereum มีเงินไหลเข้าสุทธิถึง หนึ่งจุดห้าห้า พันล้านดอลลาร์ แค่วันที่ สิบหก กรกฎาคมวันเดียว Fidelity ก็ได้รับเงินเข้าไปถึง สิบสองจุดสอง ล้านดอลลาร์ ส่วน BlackRock ผ่านกองทุน อี ตา ได้ดึงเงินเข้าไปกว่า สามจุดสาม พันล้านดอลลาร์ นับตั้งแต่เดือนเมษายน ฝั่งภาคธุรกิจก็เริ่มสะสม อี ที เอช เช่นกัน บริษัทอย่าง SharpLink Gaming ได้เดินตามกลยุทธ์แบบเดียวกับ Strategy โดยการจัดเก็บ Ethereum ไว้ในคลัง อี ที เอฟ เมื่อ อี ที เอฟ และภาคธุรกิจช่วยกันซื้ออย่างหนัก จำนวน อี ที เอช ที่หลงเหลืออยู่ในกระดานเทรดก็ลดลงจนต่ำสุดในรอบ เก้า ปี และแน่นอนว่านี่เป็นปัจจัยบวกที่ช่วยดันราคาขึ้น
Ethereum, or so Bitcoin's value proposition is now, Ethereum's value proposition Has been perceived to be in the future. We've been building scalable infrastructure, uh, layers of enabling infrastructure for about a decade, um, anticipating that all the activity of the internet and the web will move to Web three, and Web three is really the, the natural evolution of the web protocols, uh, sort of a re-decentralization of the World Wide Web. So Ethereum is scalable enough, affordable enough, uh, legal enough in, in the United States. It's very usable right now.
จุดระเบิดต่อไปของ Ethereum อาจอยู่ที่การ Staking นี้แหละค่ะ ตลาดเริ่มจับตาว่าถ้าในอนาคต อี ที เอฟ แบบ Spot สามารถรวมรายได้จาก Staking ได้ด้วย ก็เท่ากับว่าผู้ถือ อี ที เอฟ จะได้ดอกเบี้ย อี ที เอช ประมาณ สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ ต่อปี โดยแทบจะไม่ต้องทำอะไรเลยค่ะ ลองคิดดูสิคะว่ากองทุนสายยาวจะเข้ามากวาดกันเร็วแค่ไหน โดยนักวิเคราะห์จาก Wall Street ก็เริ่มปรับมุมมองตามกันแล้วค่ะ เพราะ อี ที เอฟ ยังดูดเงินไม่หยุด โดยโครงสร้างพื้นฐานของ เว็บ ทรี ก็ขาด Ethereum ไม่ได้ รอบนี้ยังไม่จบง่ายๆแน่ค่ะ เพราะราคาที่ สามพันห้าร้อย ถึง สี่พัน ดอลลาร์ในสายตาของพวกเขา นั่นแค่ราคาพื้นฐาน พูดตรงๆเลยค่ะว่า จากกระแสในตอนนี้ราคาเป้าหมายที่เคยพูดเอาไว้ ยังดูว่าเป็นแค่อนุรักษ์นิยมไปเลยด้วยซ้ำค่ะ ในการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐในปี สองพันยี่สิบสี่ บริษัท crypto เคอเรนซีต่างทุ่มสนับสนุนผู้สมัครที่มีจุดยืนที่เป็นมิตรต่อวงการค่ะ โดยมีมูลค่ารวมถึง หนึ่งร้อยสามสิบสี่ ล้านดอลลาร์สหรัฐ การเคลื่อนไหวนี้ได้จุดประกายความตื่นตัวในวงการ crypto แต่ในขณะเดียวกันค่ะก็สร้างความกังวลเรื่องเงินซื้อนโยบายเช่นกัน และเปิดประเด็นถกเถียงในระดับโลกว่าควรควบคุมเงินบริจาคดิจิทัลหรือไม่ ในสหรัฐกระแสนี้นับว่าร้อนแรงมากค่ะ โดยโดนัลด์ Trump ได้ออกตัวสนับสนุน crypto เต็มที่ โดยทำให้เสียงของวงการ crypto เริ่มดังขึ้นในแวดวงของการเมือง แต่อย่างไรก็ตามค่ะ หลายรัฐก็ไม่เห็นด้วย เช่นโอเรกอน มิชิแกน และนอร์ทแคโรไลนา โดยได้ประกาศชัดเจนว่าแหล่งเงินไม่ชัดเจน ความถูกต้องตามกฎหมายยังคงน่าสงสัย จึงได้ตัดสินใจสั่งแบนเอาไว้ก่อน แคลิฟอร์เนียเองก็เคยออกมาสั่งแบนแล้วตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด ค่ะ แต่ก็กลับมายกเลิกในปี สองพันยี่สิบสอง ในขณะที่สหราชอาณาจักรได้ตัดสินใจอย่างเฉียบขาดว่าห้ามบริจาคด้วย crypto อย่างเด็ดขาด
เมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา ไนเจล ฟาราจ ผู้นำพรรครีฟอร์มของอังกฤษ ได้ประกาศบนเวทีงาน Bitcoin Conference สองพันยี่สิบห้า ที่ลาสเวกัสว่า พรรคของเขาจะเริ่มรับบริจาคด้วย crypto เคอเรนซีเป็นครั้งแรก พร้อมทั้งจะผลักดันการออกกฎหมายการจัดตั้งทุนสำรอง Bitcoin ของประเทศ และลดภาษีกำไรจากเงินทุน หรือ Capital Gains Tax โดยการประกาศดังกล่าวได้สร้างแรงสั่นสะเทือนในแวดวงการเมืองอังกฤษเป็นอย่างมาก สมาชิกพรรคแรงงานเรียมเบิร์นได้ออกมาตั้งคำถามถึงความชอบธรรมและความโปร่งใส ในขณะที่รัฐมนตรีจากสำนักงานคณะรัฐมนตรีแพทมาฟาเดนถึงกับร้องเรียนให้แบน crypto จากผู้บริจาคทางการเมืองโดยสิ้นเชิง ด้วยเหตุผลที่ว่าติดตามแหล่งที่มายาก เสี่ยงต่อการแทรกแซงจากต่างชาติ ซึ่งล่าสุดรัฐบาลอังกฤษได้บรรจุประเด็นนี้เข้าสู่การพิจารณาในการปฏิรูปการเมืองในรอบใหม่ พร้อมกับเตรียมผลักดันมาตรการจำกัด crypto ในการบริจาคการเมือง โดยเฉพาะในช่วงของการเลือกตั้ง
We'll create a sovereign Bitcoin reserve fund. So we have a Bank of England uh, sovereign fund that is fit for the future, and we'll even allow H M R C to accept, we'll make H M R C accept tax payments in crypto. So we'll make actually paying your taxes frictionless if you choose uh, to use cryptocurrency.
ตอนนี้สมาชิกสภาอังกฤษกำลังจับตาเงินบริจาคทางการเมืองด้วย crypto ค่ะ และมีแนวโน้มจะสั่งแบนแบบถอนรากถอนโคน นั่นหมายความว่าในการเลือกตั้งครั้งต่อไป กติกาเรื่องหาเงินยังไง ใช้เงินยังไง อาจต้องถูกปรับกันยกใหญ่เลยค่ะ จริงๆแล้วในไอร์แลนด์ก็เคยออกตัวแรงไปก่อนตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสอง ค่ะ เพราะกลัวว่าต่างชาติจะเข้ามาแทรกแซงการเมือง จึงได้ประกาศห้ามบริจาค crypto ให้กับพรรคการเมืองโดยตรง เอลซัลวาดอร์แม้จะยังไม่แบน แต่ก็มีองค์กรออกมาเตือนแรงว่า การกำกับดูแลที่หละหลวมบวกกับ bitcoin ที่เป็นเงินถูกกฎหมาย อาจจะกลายเป็นช่องทางฟอกเงินสู่การเมืองได้ง่ายๆค่ะ และสุดท้ายแล้วแต่ละประเทศก็ยังมองต่างกันไป ว่าจะควบคุมแค่ไหน หรือจะควบคุมเลยไหม นั่นยังคงต้องถกเถียงกันอีกยาวค่ะ แม้หลายประเทศจะพูดว่า bitcoin มีความเสี่ยงสูง แต่ในความเป็นจริงแล้ว หลายรัฐบาลทั่วโลกต่างก็แอบกว้านซื้อกันเงียบๆค่ะ โดยในตอนนี้มีการถือครองรวมกันกว่า สี่แสนหกหมื่นสามพัน บี ที ซี หรือประมาณ สองจุดสามเปอร์เซ็นต์ ของ bitcoin ทั้งหมดในโลกค่ะ โดยที่สหรัฐอเมริกาได้ครองแชมป์ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นแปดพัน บี ที ซี ส่วนจีนก็ตามมาติดๆค่ะที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่น บี ที ซี ส่วนอังกฤษเองก็ไม่น้อยหน้า มีถึง หกหมื่นหนึ่งพันสองร้อยสี่สิบห้า บี ที ซี Ukraine มี สี่หมื่นหกพันสามร้อยห้าสิบเอ็ด บี ที ซี ส่วนเกาหลีเหนือได้มาแบบไม่ต้องทำงานด้วยฝีมือของแฮกเกอร์ระดับรัฐค่ะ ก็เก็บไปได้ถึง หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยหกสิบสอง บี ที ซี ส่วนภูฏานเองก็มี หนึ่งหมื่นสี่ร้อยแปดสิบหก บี ที ซี จากการทำเหมืองอย่างเงียบๆ ส่วนบัลแกเรียเคยสร้างปรากฏการณ์ในปีหนึ่งค่ะ จากการจับกุมแก๊งค้ายาเสพติด แล้วได้ bitcoin มาฟรีๆถึง สองแสน บี ที ซี แต่ตอนนี้กลับไม่มีใครรู้ว่าหายไปไหน จนมันกลายเป็นคดีที่ลึกลับที่สุดในวงการโลก crypto ไปแล้วค่ะ
ในปี สองพันสิบเจ็ด รัฐบาลบัลแกเรียสามารถยึด bitcoin จากแก๊งอาชญากรได้ถึง สองแสนหนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยสิบเก้า บี ที ซี ซึ่งมีมูลค่าราว สามจุดห้า พันล้านดอลลาร์ หรือ หนึ่งในห้าของหนี้สาธารณะของประเทศในเวลานั้น แต่ในปีถัดมาปี สองพันสิบแปด รัฐบาลก็ได้ตัดสินใจขายทิ้งในราคาประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน ยูโรต่อเหรียญ ซึ่งถ้าหากว่าพวกเขาถือไว้จนถึงวันนี้ bitcoin เหล่านั้นจะมีมูลค่าสูงถึง สองหมื่ ห้าพันสองร้อยสี่สิบ ล้านดอลลาร์ ซึ่งมากพอที่จะล้างหนี้สาธารณะทั้งหมดของบัลแกเรีย ที่มีอยู่ สองหมื่นสี่พัน ล้านดอลลาร์ได้อย่างสบายๆ
And so, um, you know, many governments hold, hold gold. I think they should start to hold Bitcoin because Bitcoin is essentially the new gold standard. Um, it's, I think, a very core core way.
เรื่องที่บัลแกเรียขาย Bitcoin ทิ้งก่อนเวลาอันควรยังคงเป็นที่พูดถึงในวงการ crypto ค่ะ โดย Alex Obshakevich ผู้ก่อตั้ง Obshakevich Research เห็นได้ชัดว่า Bitcoin มีความผันผวนสูงเกินไป จึงไม่ควรนำมาเป็นทุนสำรองของประเทศ เพราะราคาที่ดิ่งลงอาจทำให้งบประมาณพังได้ ในขณะที่วาเลนติน มูฮอฟ โค ซี อี โอ ของ Enflux ชาวบัลแกเรีย ไม่เห็นด้วย และยังตำหนิรัฐบาลว่าขายเร็วเกินไป โดยพลาดโอกาสสำคัญที่จะสร้างความมั่งคั่งในระดับชาติ เพราะตอนนี้มูลค่าได้พุ่งขึ้นหลายเท่า
นิก ทิมิลาออส ผู้สื่อข่าวสายเศรษฐกิจฉายากระบอกเสียงแห่งเฟด เผยว่าหากโดนัลด์ Trump พยายามปลดเจอโรม พาวเวลออกจากตำแหน่งประธานธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟด อาจนำพาไปสู่การเผชิญหน้าทางกฎหมายที่ยืดเยื้อ พาวเวลอาจไม่ยอมลงจากตำแหน่งโดยสมัครใจ และจะอยู่ต่อจนกว่าศาลหรือวุฒิสภาจะตัดสิน Coinbase เปิดตัวแอปใหม่ที่ชื่อว่า Base App ซึ่งจะมาแทนที่ Coinbase Wallet แบบเดิมโดยแอปใหม่นี้จะรวมฟีเจอร์ที่หลากหลายทั้ง Social Network Mini App การชำระเงิน ยู เอส ดี ซี แบบ Real Time และการซื้อขาย crypto ทั้งหมด พัฒนาบนเครือข่าย Base ซึ่งเป็น Layer ทู ของ Ethereum เพื่อรองรับการใช้งานที่รวดเร็วและต้นทุนต่ำในระบบนิเวศ เว็บ ทรี ตามรายงานของ Protos โดยอ้างอิงจากเอกสารที่ได้รับผ่านกฎหมาย เอฟ โอ ไอ เอ หรือ Freedom of Information Act พบว่าสำนักงานตำรวจมาแชลของสหรัฐ ยู เอส Marshal Service ถือครอง Bitcoin มูลค่ามากกว่า หนึ่งจุดหก พันล้านดอลลาร์สหรัฐ จากคดีอาชญากรรมและการยึดทรัพย์ต่างๆ นักกฎหมายฝรั่งเศสได้ยื่นร่างกฎหมายเสนอแนวทางการใช้ไฟฟ้าส่วนเกินจากโรงงานไฟฟ้านิวเคลียร์เพื่อทำเหมือง Bitcoin โดยคาดการณ์ว่าจะสามารถสร้างรายได้ปีละประมาณ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐ ตามรายงานจากหนังสือพิมพ์ Bangkok Post สำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์หรือกลต.ได้ร่วมมือกับธนาคารแห่งประเทศไทย เปิดตัวโครงการ Sandbox เพื่อทดลองอนุญาตให้นักท่องเที่ยวต่างชาติ สามารถแลกเปลี่ยนสินทรัพย์ดิจิทัลเป็นเงินบาทเพื่อใช้จ่ายได้
และนี่คือเนื้อหาหลักของรายการในวันนี้ค่ะ ช่องของเรามุ่งเน้นไปที่การรวบรวมข่าวสารที่มีคุณค่าในวงการ crypto บล็อกเชน และเหมืองขุด มีทั้งข่าวสารและรายงานเชิงลึกค่ะ รวมถึงรายการ Investor Code ค่ะ พอดแคสต์ที่เราจะมาเจาะลึกกันถึงเรื่องราวและกลยุทธ์ของนักลงทุน และธุรกิจที่เปลี่ยนโลก และคุณอยากให้เรามาเจาะลึกกันถึงเรื่องราวของใครอีก คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะคะ และหากคุณคิดว่าช่องของเรามีคุณค่า อย่าลืมกดแชร์และกดติดตามค่ะ เพื่อเป็นสมาชิกของ บี ที วี และรับเคล็ดลับความมั่งคั่งได้ตั้งแต่ทุกวันจันทร์จนถึงวันศุกร์เลยค่ะ เรามาเพิ่มความมั่งคั่งในตลาดกระทิงให้กับสินทรัพย์ของเรา แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ